สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เราก็ มาดมกาวแล้วก็พูดคุยกันดีกว่า คือมันมีประเด็นประเด็นหนึ่งนะผมที่ผมโพสต์ไว้นะผม 3 หัวข้อเลย นั่นก็คือ fundamental พื้นฐานปัจจัยหลาย ๆ อย่าง Money Management นะผมการจัดการเงิน แล้วก็อย่างที่ 3 คือ TA Technical Analysis นะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดทั้ง 3 อย่างนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะผมก็มานั่งฟังได้ แต่สำหรับคนที่เป็นมือเก๋ามืออะไรพวกนี้นะผมก็เหมือนกับเรามันแลกเปลี่ยนคุยกัน ผมดีใจนะผมที่ผมเปิดโหวตแล้วเนี่ยมีโหวตที่เป็นMoney Management เนี่ยเยอะที่สุดนะครับผมแล้วรองลงมาเนี่ยเป็น fundamental พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคนในช่องผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้นะครับผมก็ดีใจตรงนี้เหมือนกันนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะเก่งกว่าผมด้วยซ้ำไป อาจจะมานั่งคุยกันนะผมว่าเออเนี่ยผมกับคุณเนี่ยคิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคือการวิเคราะห์เนี่ยจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมมันมีแต่แค่ว่าความคิดของใครเนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองนะโอเคมันอยู่ที่ mindset นะครับผมในการลงทุน โอเค อย่างแรกเลยนะผมที่ผมเห็นว่าโหวตกันเยอะที่สุดก็คือ money management นะครับผมมันคือการจัดการเงินขึ้นชื่อคำว่าการจัดการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกเลย ถ้าคุณรู้ทั้ง fundamental ทั้ง TA อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วขาดการจัดการเงินนะครับผมบางทีเนี่ยก็เจ๊งมาหลายคนมาก็มีนะครับผมบางคนเนี่ยหูรู้ว่าเฮ้ยตัวนี้แม่งพื้นฐานดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยรู้ TA โอ้โหแม่นยำมากเลย ไปตายตรง Money Management อ่ะ all in อะไรอย่างเงี้ยมีแต่เงินและ all in all in all in แล้วบางตัวเนี่ยมันขึ้นไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยไอ้นั่นแม่งกำลังขึ้นเว้ยย้ายเงินย้ายเงินไปเรื่อยๆอ้าวทำไมไงมันขาดทุนเรื่อยๆวะอ้าวก็เข้ายอดดอยอะไรอย่างนี้นะผมก็เราต้องจัดการนะครับผมว่าเออเนี่ย money management เนี่ยก็เลยสำคัญที่สุดนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย สมมุติเรามีเงิน 100 บาทใช่ไหมเราจะจัดการยังไงว่าวันนี้เราจะอยู่รอดเราจะซื้ออะไรเราจะเดินทางยังไงนะครับผมเนี่ยก็คือเป็น money management ทั้งหมดเลย แล้วรวมทั้งการจัดการความเสี่ยงด้วยว่า ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินตรงนี้มาเนี่ยเราจะสามารถอยู่ได้หรือเปล่า เราสามารถเสียได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็น step ในการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับผม มันก็เลยสำคัญที่สุดในการลงทุนนั่นเองนะครับผม ตัวต่อมานะผมพื้นฐาน fundamental ตัวเนี้ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะผม แต่เปลี่ยนแปลงได้น้อยมาก เขาก็เลยมองว่าไอเนี่ยสำคัญรองลงมา ผมเองเนี่ยผมก็มองว่าสำคัญเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งพื้นฐานไปเลยนะ คือ fundamental เนี่ยมันจะมีรวมทั้งเรื่องของข่าว เรื่องของผู้สร้าง เรื่องของโปรเจกต์อะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าตัวไหนเนี่ยไม่ค่อยมีโปรเจกต์เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่ เพราะว่ามันคือการชี้ชะตานะครับผมว่าโปรเจกต์นั้นๆอ่ะมันมีส่งผลอะไรกับโลกจริงบ้าง มี use case อะไรบ้าง มีข่าวที่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย คนอินหรือเปล่า ประมาณนี้คืออันนี้คือพื้นฐานทั้งหมดเลย ซึ่งบางทีเนี่ยโปรเจกต์เวลาเขาประกาศออกมานะครับผม มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง อย่างเช่น อยู่ดีๆกาล่าเนี่ยทำเกมอยู่ดีๆ มี โปรเจกต์ Multiverse เข้ามาปุ้งราคาพุ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็บิตคอยน์ถูกแบนโดยจีน มีคนเทขายอย่างรุนแรงอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าให้เปรียบเสมือนนะครับผมก็คือว่าไอเนี่ยมันคือแผนที่ที่เราจะเข้าไปสู้นะครับผมก็คือเหมือนกับเป็นแผนที่ใน dungeon อะไรอย่างนี้นะครับผมข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนเล่นเกมเนี่ยน่าจะเข้าใจนะครับผมว่า dungeon คืออะไรนะและอันสุดท้ายนะครับผมคือ TA หรือ Technical Analysis นะครับผมอันนี้คือเหมือนกับกำลังภายในนะครับผมหรือไม่ก็เป็นพวกอาวุธอะไรต่างๆนะครับผมอันเนี้ยศึกษายากที่สุด แต่ว่าสำคัญน้อยที่สุดแปลกนะซึ่งบางคนเนี่ยไม่รู้ TA เลยนะ แต่ว่าเขามี Money Management อย่างดีนะครับผมเขาก็เลยได้กำไรกันมา อันเนี้ยงงใช่ไหมว่า เอ้ย ศึกษากันแทบตาย TA กันแทบตายแล้วทำไมเขาไม่ได้รวยกว่าคนที่มีmindset ดีๆ ในการลงทุนนะในพื้นฐานดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอางี้ถ้าคุณรู้ TA แล้วก็รู้พื้นฐานด้วย คุณมี Money Management ด้วยนะครับผม ถ้ารวม 3 สิ่งนี้เข้าด้วยกันนะ เอาจริงๆเนี่ยมันจะสามารถรวยเร็วมากกว่าคนที่ไม่รู้ TA เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผม TA เนี่ยเปรียบเสมือนว่าถ้าเกิดเรารู้แบบดีๆเลยเนี่ยเราจะรู้จังหวะเข้าจังหวะออกอะไรเงี้ย คือบางคนเนี่ยรู้แค่ fundamental อย่างเดียวถูกป่ะ แล้วเอาเงินเนี่ยไปยัดไว้ในตัวที่พื้นฐานดีๆ อย่างเงี้ย คือโอกาสขึ้นนะมันสูง แต่เขาก็ไม่รู้ว่าตอนไหนมันจะขึ้นตอนไหนมันจะลงถูกไหมเขาก็เลยทิ้งไปเลย พอมันแพงขึ้นเขาค่อยขาย อันนี้คือคนใจเย็นเขาเล่นกันใช่ไหม <laughs> คือ Money Management เนี่ยมันก็สำคัญ แต่พอทีเนี้ยเรารู้ TA ด้วยใช่ไหมเราจะรู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยสามารถเข้าได้ พอเข้าแล้วเนี่ยกำไรจะมหาศาลแค่ไหน อันเนี้ยคือความรู้พื้นฐานทางด้าน Technical Analysis นะครับผม ถามว่ามันสำคัญไหม มันก็สำคัญนะ มันก็ช่วยสำหรับในการตรวจสอบด้วยว่าคนในตลาดเนี่ยเขาคิดกันยังไง แล้วก็มี price action กันยังไงก็คือช่วงไหนซื้อช่วงไหนขาย คนติดดอยเยอะเมื่อเปล่าอะไรเงี้ย แนวต้านเนี่ยมันทำให้ราคาไม่วิ่งเนี่ยตรงไหนบ้าง เนี่ยคือมันสามารถดูได้หมดเลยนะผมผ่าน Technical Analysis นะ หรือไม่แน่ก็เราก็จะเอามาตรวจการบ้านด้วยก็ได้นะผม อย่างเช่น พื้นฐานก็คือข่าวออกมาปุ๊บ price action มาเป็นยังไงปุ๊บสมมติจีนแบน Bitcoin แล้วมีแต่คนขายถูกไหมแล้วขายที่สุดเนี่ย แล้วแนวรับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็ตั้งราคาช้อนซื้อแล้วก็เอาไปขายข้างบน อะไรอย่างเงี้ยคือมันสามารถเล่นสั้นได้อะไรได้ เก็งกำไรระยะสั้น เก็งกำไรระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ดูประกอบข่าวแบบด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมก็สำคัญเนี่ยสามสิ่งนี้ขาดไปอันใดอันหนึ่งนะครับผมยังสามารถเล่นได้แต่ Money Management เนี่ยขาดไม่ได้ สรุปเลยสั้นๆเลยนะครับผมคือถ้าเกิดคุณ รู้ TA แต่ไม่รู้ fundamental เนี่ย ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับผม แต่ว่าเราต้องมี mindset ด้วย ถูกไหมแต่สิ่งสำคัญก็คือ money management อยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ fundamental แต่คุณไม่รู้ TA คุณก็เล่นได้อยู่ดีเหมือนกัน แต่ว่าคุณขาด money management ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ทั้งสองอย่าง แต่ขาด money management คุณก็เจ๊งอย่างเดียวเลย อันนี้คือจากประสบการณ์เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ยนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาในตลาดเนี้ยนะคุณควรที่จะไปศึกษา money management ก่อนนะครับผม risk management money management อะไรพวกนี้นะครับผม มันสำคัญที่สุด แล้วไอ้สองอย่างเนี้ยมันมีคนทำให้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็แค่ DIOR เท่านั้นเองนะครับผม ก่อนที่จะ DIOR DIOR ตัวแรกนะผมคือ DYOR ก็คือ do your own research นะครับผมนะก็คือหมายความว่าศึกษาเพิ่มเติมกันเองละกัน โอเคป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ศึกษาพวกนี้เลย มันก็จะเป็น die all ก็คือ DIEALL ก็คือ die all ก็คือตายห่ากันหมด <laughs> ประมาณเนี้ย แล้วสำหรับคุณนะครับผม ผมอยากจะให้คอมเมนต์นะครับผมว่านอกจาก Money Management เนี่ย คุณให้น้ำหนักระหว่าง fundamental หรือ Technical Analysis มากกว่ากันนะครับผม ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม แล้วก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ หรือเล่าคุยกันให้ฟังนะครับผม ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ Line Official นะครับผมสำหรับในการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอนะครับผมว่าเราจะคุยกันตอนไหนอะไรยังไงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ ขอบคุณนะครับ